เป็นแลนด์มาร์กเลยนะเพื่อนๆนี่ Swiss Sheep Farm นะ กับนี่กังหันยักษ์นะนี่หมุนได้ด้วยนะนี่เพื่อนๆนี่
Okay.
ชัดๆนะเพื่อนๆนี่ชัดๆนะลาโอ้โหสวยมากสวยมากโอ้โหดู ขนนุ่มแน่นอนนะแบบเนี้ยโอ้โหนี่ Transformer เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่ กาลครั้งหนึ่ง Swiss Sheep Farm โอ้ยดูแค่ชื่อก็ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย เป็นแลนด์มาร์กเลยนะเพื่อนๆนี่ Swiss Sheep Farm นะ กับนี่กังหันยักษ์นะนี่หมุนได้ด้วยนะนี่เพื่อนๆนี่
Okay.
โอ้นี่หมุนของจริงเลยนะนี่นะโอ้โหดูสวยงามสวยงามโอ้ยนี่น่ากลัวมากน่ากลัวมากโอ้โหนี่มันปีศาจหรือเปล่าตรงนี้เป็นโซนแกะอีกจุดหนึ่งนะนี่เพื่อนๆนี่แกะมากมายนะ เป็นสิบสิบตัวเลยนะเนี่ย โอ้โหแกะเรียกมีแกะเรียกแบะโอ้โหนี่นะเพื่อนๆเนี่ยยาวมานี่เลยนะโอ้โหยืนรอเลยนะโอ้ยอ่ะป้อนหญ้าหน่อยป้อนหญ้าหน่อยเนี่ยกินเลยอ่ะกินเลยอ่ะโอ้โหดูอร่อยอร่อยอร่อยนี่ลาสีสวยมากเลยอ่ะโอ้โหดูดินี่เขากินเหมือนกันนะนี่กินเหมือนกินหญ้าขนเหมือนแกะเลยอ่ะโอ้โหดูโอ้โหนี่ชัดๆนะเพื่อนๆนี่ชัดๆนะลาโอ้โหสวยมากสวยมากโอ้โหดูขนนุ่มแน่นอนนะแบบเนี้ยโอ้โหที่นี้แบบธรรมชาติมากๆดูเป็ดโอ้โหนี่เป็ดโอ้โหเป็ดแปลกๆนะหน้าตาแบบแปลกๆนะเนี่ยโอ้โหแบบเดินชิลมากครับตรงนี้เป็นจุดถ่ายรูปนะนี่โอ้โหเพื่อนๆดูดิเหมือนวิวแบบเมืองนอกนะเนี่ยแบบฟาร์มเมืองนอกเลยนะดูมีกังหันนะนี่มีรถแบบชาวนาของเมืองนอกอ่ะพูดไม่ถูกเลยเนี่ยโอ้โหดูตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้โหสวยงามสวยงามนี่ก็เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะนี่นะเป็นสตรอเบอรี่ยักษ์นะครับโอ้โหน่ากินน่ากินนี่ตรงนี้ก็มีนะเป็นรถของเล่นนะนี่ครอบครัว
Okay.
snowman นี่เพื่อนๆนี่โหครอบครัว snowman เนี่ยโหจุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับสวยงามโอ้โหนี่ Transformer เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่นี่เป็นโซนถ่ายรูปกับรถโบราณนะเพื่อนๆเนี่ยโหดิเป็นแบบเป็นอู่รถโบราณนะเนี่ยเป็นเหมือนปั๊มแก๊สด้วยนะโอ้โหดูสวยงามสวยงาม
Okay.
นี่เพื่อนๆนี่ตู้โทรศัพท์สีแดงนะนี่ตู้โทรศัพท์ลอนดอนนะตรงนี้เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดหนึ่งนะเพื่อนๆนี่มีแกะสีสันสวยงามนะครับโซนให้ขี่ม้านะชมความสวยงามของ Swiss Sheep Farm นะเพื่อนๆเนี่ยนี่นะอัตราค่าขี่ม้านะครับขี่ม้า50 บาทต่อคนนะแต่ถ้านั่งรถม้าก็คือ50 บาทเหมือนกันนะตรงนี้เป็นโซนถ่ายภาพนะเพื่อนๆเนี่ยเป็นบ้านขนมนะสีสันสวยงามนะเนี่ยโอ้โหดูสนุกสนานนะโอ้ย ของกุญแจคู่รักนะเนี่ยเหมือน ที่เกาหลีเขาเลยนะนี่เอากุญแจมาคล้องไว้นะแล้วเขียนชื่อนะแบบให้รักกันยืนยาวนะครับในบ้านสามมิติมันมีชั้นบนด้วยนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูนะว่ามีอะไรตื่นเต้นนะครับ
Okay.
นี่ Swiss Sheep Art 3D ข้างบนก็เป็นจุดถ่ายรูปสามมิตินะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยมีแบบนี้เลยนะ นี่เป็นแบบเหมือนไดโนเสาร์นะเนี่ยโผล่มาจากผนังนะ นี่ก็เป็นรถเนาะโอ้นี่เหมือนรถแบบจอดแบบยกล้ออยู่เลยนะครับเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นเหมือนวิวัฒนาการนะจากแกะมาเป็นคนนะโอ้โหดู สร้างสรรค์สร้างสรรค์ตรงนี้เป็นหอเอ็นพิซซ่าเพื่อนๆนี่โอ้โหดู เหมือนจริงมากๆอ่ะโอ้โหดู อ่ะเอามือไปดันหน่อยช่วยเอามือไปดันหน่อยเนี่ยเอามือไปดันหน่อยโอ้โหดูดิ กันล้มกันล้มกลัวล้มมาก ตรงนี้เป็นแครอทยักษ์นะเพื่อนๆนี่โอ้โหดู เป็นจุดถ่ายภาพอีกจุดนะนี่นะสวยงามสวยงามนะนี่ แครอทพ่อแครอทแม่แครอทลูกนะครับโอ้โหสวยงามสวยงาม วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย